بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลายครับ เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการหรือว่าไม่จริงนะครับ ซึ่งเมื่อ ครั้งที่แล้วนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมได้พูดคุยกับพี่น้อง ในส่วนของเรื่องราวของการพิจารณาตัวเอง แต่วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่า จะเป็นจองต่อเนื่อง จากตอนที่แล้วเพราะตอนที่แล้วเนี่ยก็พูดสรุปไว้ในประเด็นหนึ่ง นะครับแบบประเด็นกว้างๆแต่ในวันนี้เนี่ยนะครับ ก็ จะมาพูดถึงวิธีการนะครับที่จะทำการพิจารณาตัวเองเนี่ย นะครับ โดยการเอาหลักการของอิสลามเป็นบรรทัดฐาน คราวที่แล้วผมชี้ให้พี่น้องได้เห็นว่า ถ้าหากว่าคนในสังคมไม่ว่าใครก็ตามหรือตัวเราท่านทั้งหลาย ไม่ยอมพิจารณาตัวเองไม่ยอมตรวจสอบตัวเองไม่หันมาโทษตัวเองเนี่ย เราก็จะมัวแต่ไปโทษคนอื่น เราก็มัวจะไปจับผิดคนอื่น เราก็มัวจะไปนั่งมองพิจารณาคนอื่นแล้วสุดท้ายเนี่ยบางทีมันก็พาเราไปสู่ระบบของการนินทาติฉิน นะครับไปสู่ของการวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นที่เสียหาย แล้วสุดท้ายเนี่ย เราก็เองนะครับที่จะบาป เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าวัยรุ่นหรือกุลลิฮุมาซะติลลุมาซะความวิบัติ นะครับจงประสบแต่ผู้ที่ชอบติฉินนินทาใส่ร้ายชาวบ้านเขา นะครับฉะนั้น วันนี้หลักการอิสลามไม่ต้องการให้ บรรดาผู้ศรัทธาต่อหลักการนี้ เกิดผลกระทบ ในคุณงามความดีที่ได้ปฏิบัติไปในด้านอื่นๆนะครับ เราปฏิบัติคุณงามความดีกันมาเยอะแยะ ละหมาดไม่ขาดถือศีลอดเป็นประจำสุนัตฟัดดูก็ไม่เคยทิ้ง นะครับ ในเรื่องของ อิบาดะห์ต่างๆในเรื่องของการอ่านกุรอานซิกรุลลอฮ์ทำบุญทำทานบริจาคโอ้เยอะแยะมากมาย แต่บางทีเรามาล้มละลายด้วยกับเรื่องของ การเอาไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นก็เหตุมันก็มาจากการที่เราไม่พิจารณาตัวเรานั่นแหละ วันนี้เนี่ย ใครจะเป็นยังไงในสังคม เราไม่ต้องไปติ เขาอนุญาตได้แค่เตือน อนุญาตให้เราได้แค่เตือน ฉะนั้นเวลาที่เราเตือนเนี่ย เราก็อย่าเอาความคิดของเราเข้าไปใส่ เวลาที่เราจะเตือนใครเราเอาอะไรเอาหลักการเข้าไปบอก นะครับ แล้วก็วิธีการที่จะบอกเขาเนี่ยก็ต้องดูว่า คนที่เราจะไปบอกเขารับฟังมากน้อยแค่ไหน เขายอมรับในหลักการมากแค่ไหน วันนี้ถ้าคนที่เขาไม่ฟังเนี่ยพี่น้องเอ้ย จะเอาหลักการดีเดสูงส่งถูกต้องแค่ไหนก็แล้วแต่ เขาเอาอารมณ์เขาเป็นหลักเอาบรรทัดฐานความรู้สึกเขาเป็นหลัก ฉะนั้นวันนี้เราก็จะไปแสดงความไม่พอใจต่อเขาก็ไม่ได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าที่เราไปแสดงความไม่พอใจต่อเขาปั๊บเดียว คิดหรือว่าเขาจะพอใจเรา นึกถึงอกเขาอกเราแล้วครับ วันนี้เราไปติเขาเดี๋ยววันหนึ่งเขาก็ติเรา นะครับหรือบางทีตัวเรายังไม่ดีพอเราไปนั่งติเขาพอเขางัดสวนกลับมาเสร็จเลยบางทีไม่ต้องอะไรครับ พ่อกับลูกแม่กับลูกพี่กับน้องอย่างนี้แหละครับ นะครับตีกันไปตีกันมาพอกันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ต่างคนก็ต่างไม่มีใครสมบูรณ์มนุษย์เราทุกคนไม่มีใครสมบูรณ์ไม่มีใครดีประเสริฐเลิศเลอหมดทุกคน ดีสุดมาลาอิกะห์ เพราะอะไรอัลลอฮ์สร้างมาต่ออัตอย่างเดียวครับ นะเลสุดอิบลิสนะครับพวกชัยฏอน ดีๆชั่วๆดีมั่งไม่ดีมั่งพวกเราเนี่ยแหละครับมนุษย์ทั่วๆไปมนุษย์อุจจาระเหม็นเนี่ยแหละครับ ฉะนั้นวันนี้ ไม่ต้องไปโทษใคร ไม่ต้องไปติใคร ไม่ต้องไปหาเรื่องใคร นะครับไม่ต้องไปจับผิดใคร เราอย่าพยายาม เปิดช่องยัดเยียดความผิดให้ใคร เราปิดช่องยัดเยียดความผิดให้ผู้อื่นโดยการที่เรานั้น หันกลับมาพิจารณาตัวเอง สิ่งหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราพี่น้องครับ วิธีการที่เราจะปิดช่องความยัดเยียดให้ผู้อื่นหรือจะไปตำหนิไปพิจารณาคนอื่นเนี่ย ก็คือการที่เราจะต้องบอกตัวเองเสมอว่าลิ้นของฉันเนี่ย จะต้องปราศจากอันตราย ลิ้นของเราเนี่ย ก็แปลว่าคำพูดเนี่ยนบีใช้คำว่าลิ้นอัลมุสลิมุมันซาลิมันมุสลิมูนะ บรรดามุสลิมทั้งหลาย จะต้องปลอดภัยกับจากลิ้นของคนมุสลิมอย่างเราเนี่ยวันนี้เราเป็นมุสลิมใช่ไหม ทุกคนยอมรับกับนับถือศาสนาอิสลามถือเป็นมุสลิมหมดแหละ แต่บางที ทำไมครับ เราเนี่ย เคยถามคนรอบข้าง เคยถามคนที่ เขาอยู่ร่วมกับเราในสังคมไหมว่า เขาเคย ไม่เคยถูกเราติมีไหมมีบางทีเราติแหลกเลยบางทีเรากันแนะกันแหน บางทีเราทิ่มแทงเขาบางทีเรากัดเขาลับหลังไปนินทาไปว่าเขาใส่ร้ายเขา ถูกไหมฉะนั้นนบีบอกมันซาลิมันมุสลิมูนมุสลิมคือผู้ที่มุสลิมทั้งหลายหรือคนในสังคมเนี่ยเขาจะต้องอะไรครับปลอดภัยมินลิซานีฮี จากคำพูดของเขาคือจากลิ้นของเขาก็คือไม่พูดให้เขาเดือดร้อน ลิ้นเวลามันขยับเนี่ยมันจะมีเสียงเนี่ย ประกอบกับลมที่ดันผ่านลิ้นไป กลายเป็นคำพูดคำพูดคำจาที่เราเปล่งออกไปที่เราจะพูดออกไปที่เราจะบ่นออกไป ที่เราจะเตะออกไปที่เราจะว่าออกไปเนี่ยบางทีมัน ไปทำให้ใครเขา ไม่พอใจหรือเปล่า แล้วเวลาที่เขาไม่พอใจเนี่ยมันต่างกันนะพี่น้องครับไอ้คนไม่พอใจเขาโวยกลับมานี่ยังไม่เท่าไหร่นะยังถือว่าโอเคเขาไม่เก็บอารมณ์ไว้เขาระบายออกมาเลยก็ยังไม่เท่าไหร่แต่บางคนไม่พอใจเนี่ยเขาเก็บไว้ หรือบางคนเนี่ยไม่พอใจเขาไม่เก็บไม่ว่าเขาเล่นเอากำลังตอบกลับมา นะปากมีสีเหมือนกัน นะที่เขาบอกปลาหมอตายเพราะปากเนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเราพูดอะไรก็ต้องระวังนะเราใช้ซีซัวไม่ได้ ฉะนั้นการที่บอกกำเนิดของการที่เราไม่พิจารณาตัวเองมันจะสร้างปัญหามาถึงตัวเรานั่นแหละครับ ฉะนั้นนบีจึงสอนและเตือนสติเราไว้ว่า ต้องทำให้คนอื่นเขาปลอดภัยจากลิ้นเราให้ได้ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด และสุดท้ายเนี่ยเราก็จะไม่ไปลงโทษใครว่าอย่าดี คนอื่นก็จะปลอดภัยจากเงื้อมือของเราเพราะว่าถ้าเรามอง ผู้อื่นเขาผิด เราพิจารณาคนอื่นเขา ใช่ไหม เราก็จะไม่วิพากษ์วิจารณ์ พอวิพากษ์วิจารณ์ถ้าเขายังไม่รับฟังเราก็ใช้กำลังนะสิครับ ใช่ไหมพอเราใช้กำลังกับเขาถามว่าการใช้กำลัง มันเป็นวิธีทางที่นำมาซึ่งความสันติทั้งหมดหรือเปล่าเปล่า มันมีขั้นตอนของมันครับ ก่อนจะใช้กำลังต้องใช้อะไรก่อน ต้องใช้อะไรใช้อุดมอะไรนะการมีทัศนคติที่ดีต่อกันก่อน การที่เราจะต้องไม่มีอคติต่อใครก่อนการที่เราจะต้องไม่มองคนอื่นเขาในแง่ลบซะก่อนฉะนั้นการที่เราไม่มองคนอื่นในแง่ลบการที่เรามองคนอื่นในแง่ดีแบบนี้ มันทำให้เราท่านทั้งหลายเนี่ยนะครับจะอยู่ในสังคมได้อย่างเรียกว่าเป็นที่รักเลยนะครับไม่มีใครอยากจะชังไม่มีใครอยากจะเกลียดขี้หน้าเราท่านทั้งหลายเลยเพราะว่าอะไร เพราะถ้าหากว่าวันนี้เราไม่ยอมที่จะรับฟังไม่ยอมที่จะพิจารณาตัวเองหรือไม่ยอมที่จะบังคับลิ้นของเราไม่ให้เปล่งออกไปในทางที่ทำให้คนอื่นเขาเสียหายแล้วเนี่ย ปัญหามันก็ไม่ตามมาครับ วันนี้หลายคนเนี่ยถูกฟ้องร้องกันในข้อหาหมิ่นประมาทเพราะอะไรพี่น้อง กฎหมาย ที่เขามีเอาไว้เรื่องของก็หมิ่นประมาทเนี่ยถามว่าเพราะอะไร เขาว่าหมิ่นประมาทก็คือไปหมิ่นศักดิ์ศรีเขา ไปดูถูกเขาไปสบประมาทเขาจึงโดนข้อหาหมิ่นประมาทแล้วครับ อิสลามสอนหรือเปล่าล่ะ ว่าอย่าไปหมิ่นประมาทเขานี่แหละครับมันซาลิมันมุสลิมูนนี่แหละครับ อย่าไปหมิ่นประมาทใครอย่าไปตำหนิติเตียนใคร เขาผิด ระหว่างเขากับอัลลอฮ์ เขาผิดระหว่างเขากับตัวบทกฎหมายเขาผิดระหว่างตัวเขา กับสังคมที่จะลงโทษเขาเอง เราไม่ต้องไปตำหนิวันนี้หลายคนมีเทคโนโลยีสมัยใหม่ มีเครื่องมือเครื่องใช้มีระบบอะไรนะ Facebook มีระบบ LINE มีระบบแสดงความคิดเห็น Instagram ไอ้นู่นไอ้นี่เยอะแยะมากมายอดไม่ได้ครับพอเปิดดูเห็นเขาแสดงเขาเอารูปอะไรมาโชว์เห็นเขา พิมพ์ข้อความอะไรหน่อยเอาแล้วเข้าไปเลยซัดตึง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  บางทีบางคนเนี่ยเจตนาเขาไม่ได้มีอะไรเลย นะครับเราไม่ถามเขาก่อนบางทีเราเห็นเขาอะไรบางอย่างที่เอ๊ะ มันอย่างนี้หรือเปล่าหรือไม่บางทีเขาตัวเขาเนี่ยไม่ได้แสดงออกมาหรือเขาไม่ได้จงใจที่เอาออกมาใครไม่รู้ไปแอบเอาเขาออกมา หรือใครก็ไม่รู้ไปตัดต่อไปทำอะไรของเขา เกี่ยวกับคนคนนั้นโดยที่ตัวเจ้าตัวบางทีเขาไม่รู้เรื่องเองเราไปเห็นก็นึกว่าเจ้าตัวทำเองซัดเลยสุดท้ายกลายเป็นจำเลยสังคมโดยที่เจ้าตัวเขาไม่รู้เรื่องเลยเพราะใครและเรากลายเป็นคนมีส่วนร่วมกับคนอีกหลายๆคนที่ทำให้อะไรครับ ทำให้คนคนหนึ่งบางทีแทบเสียอนาคต ท้ายที่คนคนหนึ่งบางทีกลายเป็นคนเป็นนักโทษทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นโจรจำเลยของสังคมไป พี่น้องครับ นั่นแหละคือสิ่งที่วันนี้ต้องมาพูดมาเตือนกันว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ ไม่ใช่ว่าแม่พิจารณาตัวเองอ๋อก็พิจารณาอยู่ก็ส่องกระจกดูทุกวันส่งแต่ว่าส่งหล่อส่งสวยอย่างเดียวไม่พอหรอกครับ เพราะว่าความหล่อความสวยเนี่ยมันไม่ได้บอกถึงอัคลักษณ์ที่แสดงออกมาแต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการบอกอะไรกับเราต้องการบอกว่าในเมื่อเราเป็นผู้ศรัทธาแล้วต้องการให้เรามีสิ่งที่เปล่งประกายเป็นรัศมีอิสลามออกมาจากตัวของเราด้วยโดยการเอาหลักการเหล่านี้เอามาใช้ เอาคำสั่งที่อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าตันซุดนับซุนมาก็ดะมัตลีกอตเอามาใช้กับตัวเองเฮ้ยพิจารณาตัวเองเว้ยเฮ้ยดูว่าวันนี้เราอยู่กับใครต่อไปเราต้องไปทำงานอย่างไหนต่อไปต้องไปอยู่สังคมไหนต่อไปจะไม่ต้องไปคบกับใครต่อไปต้องทำมาหากินร่วมกับใคร เราพิจารณาแล้วที่สำคัญอย่างยิ่งเนี่ยเรามองไปถึงโลกอาคิเราะห์ว่าโลกอาคิเราะห์ถ้าวันนี้เรามัวจะไปติชาวบ้านเขาจนกระทั่งคำติของเราเนี่ย สุดท้ายมันกลายเป็นคำนินทากลายเป็นคำใส่ร้ายนบีเคยถามซอฮาบะห์ครับนบีเคยถามซอฮาบะห์ว่าอะตัดรีมันมุฟลิสนะพวกท่านรู้ไหมว่า ท่านเคยรู้ไหมว่าใครคือผู้ล้มละลายซอฮาบะห์ก็คิดว่านบีถามในเชิงธุรกิจครับ คิดว่านบีถามในเชิงการทำการค้าเพราะซอฮาบะห์หลายคนในอดีตก็ทำการค้าเช่นอบูบักรอัลซิดดีกอุสมานบินอัฟฟานอับดุลเราะห์มานบินอัฟนะครับหลายๆคนเนี่ย ทำการค้าก็คิดว่านบีถามเรื่องการค้า ก็ตอบกันแบบตรงๆนะครับอ๋อ มุฟลิสก็คือ นะ มันไลซะลาฮูดีนารอนวะลาดิรฮามัน คนที่ดีนาร์ก็ไม่มีดิรฮัมก็ไม่มีไม่เหลือแม้สตางค์แดงเดียวนั่นคือคนล้มละลายนบีบอกบาลาไม่ใช่หาไปฉะนั้น ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่คนที่เป็นมุฟลิสที่ฉันหมายถึงไม่ใช่อย่างนั้นแต่ฉันหมายถึง มันอาตาบิซอดอกอตินเยามันกิยามะมันอาตาบิซอลาตินเยามันกิยามะมันอาตาบิ อะไร ฮัจวะส้ม นะฮะถือศีลอดทำฮัจญ์ทุกอย่างอิบาดัตอื่นทำหมดเลยวันกิยามะฮ์เขาก็มีความดีเหล่าติดตัวมา แต่พอมาถึงต่อหน้าพระพักตร์อัลลอฮ์ตะอาลาอัลลอฮ์สอบสวนครับ ปรากฏว่าพอเปิดบัญชีโอ้ยความดีตึม ความดีนะเปิดบัญชีความดีความดีตึมเลยต่อไปเปิดบัญชีความผิดอ้าวแกไปละเมิดคนนั้นไว้แกไปว่าคนนี้ไว้แกไป ติชินนินทาแกไปใส่ร้ายคนนั้นคนนี้ไว้นบีบอกไงเอาความดีของเราเนี่ยต้องไปใช้ ศักดิ์ศรีที่เขาเสียไปวันนั้นเอาความดีของเราเนี่ยไปทดแทนสิ่งที่เราไปว่าเขาไว้ในโลกดุนยา เอาไปหมดเลย ปรากฏว่า วันๆในชีวิตในดุนยาเนี่ยเดิน นะครับ ใส่ร้ายป้ายสีเดินนั่งตามสภากาแฟนั่งตินั่ง นะครับ วิจารณ์ชาวบ้านเขาพิจารณาคนอื่นเขาตัวเองไม่เคยมองว่านะกลายเป็นพวกปากตลาดไปแล้วกลายเป็นพวกอะไร พวก นินทากาเลเป็นซีซัวไปแล้วกลายเป็นผู้ที่ชอบเหลือเกินนะ ในคำสอนอิสลามเนี่ยไม่ได้ส่งเสริมเลยเราไม่รู้ตัวสุดท้ายวันเกียรมัตนบีบอกว่าคนเหล่านี้มีผลบุญละหมาดเอาไปให้หมดหมดปรากฏว่าเดินใส่ร้ายเขาไปเยอะนี่ไม่พอทำดีไว้ให้เขาหมดแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนแค่คนเดียวบางทีก็หมดยังมีอีกหลายๆคนที่เราไปว่าร้ายใส่ร้ายเขาไว้ทำยังไง ความดีก็ไม่มีให้เขาแล้วจะเอาที่ไหนล่ะ จะเอาความชั่วไปให้เขาก็ไม่ได้ นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าความชั่วตัวเองตัวเองต้องรับผิดชอบ ก็ต้องไปดูความชั่วของคนอื่นที่เราไปว่าเขาไว้ไอ้ขัวนั่นสบายเลย เราไปจินทาไปใส่ร้ายไปตำหนิไปวิเคราะห์เขาไว้เยอะเอามาเอาความชั่วคนนั้นมาเรามาแบกไว้แทนเป็นการทดแทนที่เราไม่มีความดีให้เขา เจ๊งพี่น้องครับนบีบอกนี่แหละมุฟลิสในทัศนะของอิสลาม งั้นพี่น้องครับวันนี้การพิจารณาตัวเองสำคัญนบีสอนอีกบทหนึ่งว่า อัลมุสลิมอาคุนมุสลิมมุสลิมเป็นพี่น้องกันนะ ลายาคูโนโฮวะลายักซิบุโฮ อย่าไปคดโกงอย่าบิดพลิ้วอย่าหักหลังกันนะ วะลายักซิบุฮูแล้วก็อย่ามุสาอย่าโกหกกัน วะลายัคซุลุฮูแล้วก็อย่าทอดทิ้งกัน อย่าปล่อยปละละเลยอย่า ที่สำคัญอย่างยิ่งนบีพูดหลังจากประโยคนี้ว่าวะลายะกิรุฮูบิ วะลายะกิรุฮูนบีบอกอย่าไปหมิ่นประมาทอย่าไปเหยียดหยามก็เด็ดขาดเลย เพราะการที่ไปเหยียดหยามเขาเนี่ย อุ้ยแกนั้นมันต่ำแกนั้นมันกระจอกแกนั้นไม่มีความเป็นคนไม่มีการศึกษาอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลยครับ เขาไม่มีการศึกษามันก็เรื่องของเขาเรามีการศึกษาทำไมเราไปว่าเขาล่ะ เขาไม่มีการศึกษาเขาทำตัวอย่างเราเนี่ยยังไม่น่าเกลียดนะแต่เรามีการศึกษาแต่ทำตัวอย่างเขาเนี่ยจบเลยพี่น้องครับดังนั้นคนมีการศึกษาก็จะต้องทำตัวที่สงบเสงี่ยมคิดให้เยอะๆคิดให้กว้างๆมองให้กว้างๆให้อภัยในคนในสังคมเยอะๆอย่าดูถูกดูหมิ่นดูแคลนเพราะว่านบีใช้คำว่า บิฮัสบิมริอินมินัชชัรถือว่าเป็นคนที่เลวสุดขั้วแล้วนะ ทำไมอ่ะ ไอยะกิรออะคอมุสลิมการที่ ใครคนหนึ่งคนใดไปดูถูกพี่น้องมุสลิมหรือเราเองเราท่านทั้งหลายไปดูถูกคนอื่นที่เป็นพี่น้องของเรา ว่ายังไง แกไม่ดีแกมันกระจอกแกมันเรียนน้อยแกมันไม่อเลมแกมันคนต่ำต้อยแกมันโง่เขลาเบาปัญญาไม่ได้ครับ การไปดูถูกคนอื่นนบีใช้คำว่าถือว่าเป็นอภิมหาชั่วแล้ว สุดชั่วสุดขั้วแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะไปพูดจะไปติจะไปใครกันไหมครับนบีใช้คำว่าอัตตักวาฮุนาตักวามันอยู่ในใจมองเห็นกันไหมครับมันไม่เห็น เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราเห็นเปลือกภายนอกเขาเราไปชี้ข้างในเขาได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ ครั้งหนึ่งเนี่ย นะครับ ไซนาอุมัรเคยเอามีดฟันคอ นะครับคนกาเฟรคนหนึ่งที่เขาทำสงครามกับนบีปรากฏว่ามีโอกาสได้ฆ่า นะครับจับไปเป็นเฉลย แกจะรับอิสลามไหม นะครับ ปรากฏว่าไอ้คนนี้กล่าวอะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ฟันคอฉับเลยแกนี่แกล้งกล่าวฟันคอนบีติเลยเดี๋ยวแกไปทำไปฟันคอเขาได้ไงแกรู้ได้ไงว่าคำกล่าวของเขากล่าวไม่จริงใจของมันอยู่ข้างในอัตตักวาฮาฮุนา ความตักวามันอยู่ข้างใน บางทีเขาไม่แสดงออกมาหรอกแต่เขามีความกลัวเกรงอัลลอฮ์อยู่ เราจะพิพากษาคนแต่เปลือกนอกไม่ได้พี่น้องครับวันนี้เมื่อเราพิจารณาคนอื่นไม่ได้ เราพิพากษาใครแต่ภาพลักษณ์ที่เราเห็นภายนอกไม่ได้ เราก็ต้องทำไมครับกลับมาพิจารณาตัวเองดีกว่านะเพราะว่าจะพิจารณาข้างในใจเขาก็โอ้โหมันไม่ใช่เรื่องที่เราจะไปต้องเจาะแจ๊ะนะไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปตรวจสอบไปต้องควักไปควักไปคว้าไปค้นไปเสาะหาเพราะนบีก็สอนนี่ว่าลาแต่ยัสซูอย่าไปสืบเสาะล้วงลึกเรื่องของชาวบ้านเขามากนักนี่เรื่องตัวเองเนี่ย นะครับล้วงให้ดีเรื่องของเราเราก็ไม่อยากให้ใครเข้ามาล้วง ถูกไหมแล้วก็ตัวเราเราก็ไม่อยากให้ใครมาตำหนิเพราะฉะนั้นเมื่อตัวเองยังไม่ชอบก็ต้องอกเขาอกเราแล้วครับเราไม่ชอบอะไรนะครับไม่ชอบให้ใครมาตำหนิติเตียนไม่ชอบให้ใครมาวิพากษ์วิจารณ์ตัวเราเราก็อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเขาเพราะอะไรเพราะอยากจะบอกพี่น้องทิ้งท้ายตรงนี้ว่าเพราะว่าการพิจารณาตัวเองในบางครั้งเนี่ย นะครับมันสามารถจะเปลี่ยนศัตรูที่เขาไม่ชอบเรา นะครับกลายเป็นมิตรได้โดยง่าย เดี๋ยวในตอนหน้าผมจะบอกพี่น้องครับว่าวิธีเนี่ยถ้าเราทำพิจารณาตัวเองบ่อยๆแล้วเราโทษตัวเองเนี่ยนะครับตัวอย่างที่ดีที่สุดคือตัวอย่างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านทำอย่างไร และสุดท้ายศัตรูกลายเป็นมิตรนบียังไงและอัลลอฮ์สั่งไว้ในกุรอานอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันในตอนหน้าวันนี้เวลาหมดลงซะก่อนครับพี่น้องครับเราพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับในเรื่องของการพิจารณาตัวเองยังมีตอนที่3นะครับโปรดติดตามครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์